ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นการคุยกับท่านผู้ฟัง ในหัวข้อธรรมปฏิบัติแบบชาวพุทธในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่สิบห้า ตอนที่สิบห้าในวันนี้ก็ จะพูดถึง อาจารย์ สมทรงหรืออาจารย์กาตาทุโลนะครับ อาจารย์สมทรงหรืออาจารย์กาตาทุโลเนี่ยเป็นอาจารย์ของกระผมนะครับ ท่านเป็นฆราวาส ที่ได้สอน หรือบรรยายหรือว่า ได้พูดถึงเรื่องธรรมะนะครับ พูดธรรมะเพื่อที่จะ ให้บรรดา บรรดาศิษย์ได้เข้าใจนะครับ ท่านได้ ทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่เป็นผู้ แนะนำนะครับชี้นำในบรรดาผู้สนใจที่ไปพบท่าน ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปพบท่านจึงอยากจะขอ บอกกล่าว กับท่านผู้ฟังนะครับเพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ฟังได้ รับทราบว่า ในประเทศไทยของเรานั้นมีอาจารย์ เป็นฆราวาส ที่ท่านให้ความรู้ แนะนำ เผยแพร่สั่งสอน การปฏิบัติธรรมแบบชาวพุทธเถรวาทและก็ชาวพุทธเซน ผสมผสานกันนะครับ สำหรับท่านอาจารย์กาตาทุโลนั้น ท่านกล่าวว่าท่านเคยบวชเรียนเป็นพระมาแล้วถึงสี่ครั้ง แล้วตัดสินใจมาใช้ชีวิตแบบฆราวาส เพราะไม่ต้องการให้ขันธ์ห้าอยู่ในกรอบพิธีกรรมและวินัย ของสงฆ์จนเกินไปนะครับท่านจะได้มีอิสระในการ ให้ธรรมสอนธรรมแก่บรรดาศิษย์ ให้ทุกเพศทุกวัยแบบจิตต่อจิตกันเลย โดยไม่ต้องถือเคร่งครัดในวัดปฏิบัติแบบสมมุติสงฆ์มากนัก อันจะเป็นการเปิดทางให้คนที่มารับฟังได้ระบายความในใจ และปัญหาต่างๆนะครับ จะได้ให้คน จะได้ต่างๆให้คลี่คลายกันไปอย่างไม่ต้องตะกิดตะขวงใจและก็เปิดกระแสธรรมได้ง่ายขึ้น นะครับ เออหลักสำคัญของอาจารย์กาตาทุโลที่ท่านสอนนั้น ที่ผมได้ เอ่อ ไปรับธรรมจากท่านไปฟังจากท่านก็ สามารถสรุปหรือประมวล หลักธรรมคำสอนของท่านว่า ท่านเน้นที่จะพูดเรื่องธรรมชนิดที่ไม่มีตัวตนพูดให้รู้เรื่องสมมุติ เข้าใจสมมุตินะครับ นี่ก็เป็นหลัก การสำคัญของชาวพุทธ เถรวาทในประเทศไทยนะครับ มีสมมุติมีวิมุตติ นี่ แต่ถ้าชาวพุทธเซนก็จะไม่พูดถึงสิ่งสมมุติวิมุตติ นะครับ จะพูดก็ได้แต่ว่า ไม่ได้ให้ความสำคัญของ เพราะว่ามันเป็นความคิดปรุงแต่งนะไอ้สิ่งสิ่งสมมุติเนี่ยปรุงแต่งไปตามสมมุติของชาวโลก เท่านั้นครับ อืม เพราะฉะนั้นให้เข้าใจสมมุติและหมดสมมุติที่จะยึดถือจากใจหมดความเป็นคนโดยสมมุติ เข้าไปเห็นสภาวธรรมตามที่เป็นจริงซึ่งปราศจากความหมายแห่งสัญญา หมายรู้ทั้งหลาย เหลือแต่ธรรมชาติล้วนๆซึ่งว่างมาแต่เดิมแล้วก็ว่างอยู่เสมอ เมื่อไม่มีเราหรือคนเข้าไปเป็นอัตตาปรุงแต่งให้เกิดความยึดถือ มาเป็นของ ตนด้วยความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชา ท่านจะสอนว่าให้ลูกศิษย์สนใจธรรมมากกว่าประวัติของท่าน ไม่เหมือนกับทาง ชาวพุทธเถรวาททั่วไปที่เป็นพระภิกษุสงฆ์จะเน้นประวัติ ครูบาอาจารย์นะครับ เน้นให้ลูกศิษย์ ศรัทธาเชื่อถือ ครูบาอาจารย์ แต่อาจารย์กตทุโลหรืออาจารย์สมทรงเนี่ยท่านไม่ ไม่ไม่เน้นประวัตินะประวัติของท่านก็คือ ที่ท่านเปิดเผย ที่ท่านเล่าให้ลูกศิษย์ฟังก็คือท่านเป็นลิเก พระเอกลิเกเก่า แล้วก็มีภรรยาเป็นเจ้าของโรงแรมเล็กๆอยู่ที่สระบุรี นะครับเป็นภรรยาคนที่แรกหรือภรรยาหลวง อีกภรรยาอีกคนหนึ่งของท่านก็ มีลูกกันสองคนนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านก็ได้ใช้ สถานที่บ้านของท่านที่ ใกล้ๆกับขนส่ง จังหวัดสระบุรีเนี่ย เป็นที่บรรยายเป็นที่เผยแพร่ธรรมะ นะครับ ผมก็ ไปเป็นสมาชิกฟังนะครับ สิ่งที่ท่านได้กล่าวกับบรรดาศิษย์ นะครับก็คือ ถ้าท่านบอกว่าถ้าผู้มารับธรรมมัวคิด มัวแต่ติดประวัติอดีตของท่าน ย่อมมิอาจจะวางจิตให้ถูกตรงและเปิดรับธรรมจากท่านได้จึงเสียโอกาสไปได้ง่ายๆแต่ท่านก็ไม่ใส่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว ท่านกล่าวว่าใครมีบารมีก็จะมาเปิดธรรมกับท่านได้ไม่ว่าใกล้หรือไกล ท่านให้มาเรียนรู้ไม่ใช่มาเรียนเอาเออ เรียนธรรมถ้าใครเรียนเอาท่านก็จะถามว่าเอาไปทำอะไร เช่นบางคนบอกว่าถ้าเห็นธรรมก็จะสบาย ท่านก็จะเอาถามว่าเอาสบายไปต้มกินได้หรือ ลูกศิษย์ก็นั่งนิ่งอึ้งไป เพราะไม่เข้าใจและต้องนำไปขบคิดหรือบางคนอาจจะโพล่งเห็นธรรม ขึ้นมาได้ตอนนั้นเลยก็มีด้วยการ ด้วยคำถามลักษณะนี้นะครับ บางคนก็ได้กล่าวว่าท่านก็ มีอุบายในการสอนธรรม ทางตรงลัดสั้น ที่จะทำให้ลูกศิษย์ ใช้ปัญญาขบคิดจนเห็นภาวะที่เป็นปกติธรรมดาของธรรมชาติ แล้วท่านสอนว่าอย่างเนี่ยแล้วก็ท่านสอนให้ปฏิบัติ ดูกายดูจิตนะบางทีท่านพูดอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงจังอะไรนะครับไม่ได้ให้ดูแบบ พระภิกษุบางองค์ที่ว่าดูจิตมันลักไปคิดเผลอคิดอะไรเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ท่านก็เพียงแต่ พูด แบบเถรวาทนิดๆหน่อยๆนะครับ อืม เช่นบอกให้ สอนให้ปฏิบัติดูกายดูจิตดูรูปดูนามด้วยตัวรู้หรือจิตลูกเดียวอ่ะ โดยอาศัยสติสัมปชัญญะสมาธิและปัญญาพร้อมกันในตัวแต่ไม่ใช่ ให้ท่องนะครับเออ ไม่ใช่ให้ท่อง เอาจำเอาท่านท่านถามลูกศิษย์บางคนว่า ถ้ามาเรียนถ้ามาเรียนธรรมรู้ธรรมแล้วจะเอาไปทำอะไร ลูกศิษย์ก็ตอบท่านว่า ก็คงจะหมดปัญหาและสบายท่านก็ถามว่าถ้าหมดปัญหา แล้วจะเอาหมดปัญหาไปทำอะไรต่อไป <laughs> ทำ นี่แหละคือสิ่งที่เป็นการสนทนาใช้ภาษานะครับ พอถึงตอนนี้ก็ ลูกศิษย์บางคนก็เลยถามท่านบ้างว่าอาจารย์ครับอาจารย์กตาทุโรครับในโลกนี้เขา ก็ต้องควบความสุขด้วยกันทั้งนั้นแล้วทำไมอาจารย์จึงถามว่าผมจะเอาความหมดปัญหาหรือ ความสุขสบายไปทำอะไร ท่านเลยอธิบายให้ฟังว่าผู้ใหญ่ ฟังว่าเธอฟังนะ ถ้าคนแรกไม่พูดไม่ตั้งเรื่องหมดปัญหา หรือสบายไว้ จะมีคำพูดเหล่านี้ให้รู้จักและรู้สึกนึกคิด แล้วนำมาพูดกันต่อๆไปไหม ถ้าไม่มีคนพูดไว้ก่อนคำพูดทั้งหมดจะมีไหม และถ้าไม่มีคนไป ให้ความหมายหรือคุณค่า ทุกสิ่งจะมีความหมายใช่ไหม เออ ลูกศิษย์ก็เลยถึงบางอ้อ <laughs> ท่านพูดง่ายๆนะครับ สอนง่ายๆสอนแบบ จี้ตรงกันไปเลย นะครับ ไม่มี ที่จะให้ไป ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้แบบนั้นแบบนี้ใช้ภาษาใช้คำพูด มา มาวัดมามาโต้แย้งนะครับอืม อืม เพราะฉะนั้น ท่านจะอธิบาย ว่าอธิบายไม่ใช่ท่านถามแล้วก็ถามตอบอย่างเดียวนะครับท่านจะขยายความ ท่านอาจารย์กาตโรจะขยายนะครับ สิ่งที่ สิ่งที่บางคนสงสัยนะครับ ไม่เข้าใจนะครับเช่นท่านบอกว่า ท่านอธิบายให้ฟังว่า เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครเป็นผู้หมดปัญหาหรือสบายหรือตรงข้ามคือไม่สบายก็ไม่มีเพราะคนไม่ได้เกิดมาจริงๆถ้าไปคิดเอา ไปรู้สึกเอาว่าเราหมดปัญหาเราสบาย ก็จะมีเราเป็นผู้หมดปัญหาเป็นผู้สบาย ถ้าไปคิดเอาไปรู้สึกว่าเรามีปัญหา เราไม่สบายก็จะมีเราเป็นผู้ มีปัญหา เป็นผู้ไม่สบายนะครับ ลูกศิษย์ก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นธรรมะก็ไม่มีสิครับอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์กตาทุโรก็ตอบว่า ก็ใครบอกว่ามีล่ะ อืม <laughs> ลูกศิษย์ ก็ยังติดใจอีกอะก็พูดกันในประคูลูกศิษย์ คุยกันบอกเอ๊ะ คำพูดที่ว่าธรรมก็ไม่มี มันช่างลึกซึ้งนะครับ เรามาต้องการมาเรียนธรรมท่านกลับบอกว่าธรรมก็ไม่มี ผู้ไม่รู้ก็ย่อมจะไม่รู้แต่ผู้รู้จะรู้โดยไม่ลำบาก นี่ แล้วก็ ท่านก็บอกว่าสิ่งทุกสิ่งในโลกนี้ที่มีอยู่ธรรมก็ดีอะไรก็ดีอ่ะ ล้วนแต่ถูกเรียกขานว่าธรรมทั้งสิ้นแต่ ท่านอาจารย์กาตาโตรว่าจะไม่มีนั้นนะท่านพูดภาษาธรรมเป็นภาษาปรมัตถ์ ว่ามันมีโดยธรรมชาติแต่ไม่มีโดยคนหรือละฉันเราหรือใคร ว่าเอาตั้งเอาอ่ะ มันมีแบบเปล่าๆปรี้ๆโดยบอกไม่ได้ หรือไม่ ได้บอกว่าเป็นอะไร ที่บอกว่าคืออะไรหรือธรรมะเป็นอะไรนั้นคนไปตั้งเอาว่าเอาพูดเอาคิดเอาเองอ่ะ เป็นสมมุติแทนสิ่งนั้น เป็นสัญญาหมายรู้สิ่งนั้น โดยที่ธรรมะหรือธรรมชาติจริงๆ เขาไม่เป็นอะไรไม่เป็นตามสมมุติแต่เขาเป็นเช่นนั้นเองนะครับ จะว่ามีก็ไม่ได้จะว่าไม่มีก็ไม่ได้ นะครับอืม เป็นสมพูดเอาคิดเอาเองเป็นสมมุติแทนสิ่งนั้นนะครับ เป็นสัญญาหมายรู้สิ่งนั้นโดยที่ธรรมะหรือธรรมชาติจริงๆเขาไม่ได้เป็นอะไร ไม่เป็นไปตามที่สมมุติแต่เขาก็เป็นเช่นนั้นเองนะครับ จะว่ามีก็ได้จะว่าไม่มีก็ได้ เช่นเวลาหลับใช่ไหม โทษนะครับจะว่ามีก็ได้จะว่าไม่มีก็ได้และเพราะฉะนั้นที่บอกว่ามีว่าเป็นโดยสมมตินั้นจึงมีไม่จริง ถ้าไม่ไปรู้สึกโดยการสัมผัสจริงๆด้วยจิตหรือวิญญาณ ก็เท่ากับว่าไม่มีทั้งๆที่ทุกสิ่งก็มีอยู่ เช่นเวลาหลับสนิทจะไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างในโลกนี้ ทั้งที่ธรรมทั้งหลายก็มีอยู่เราหรือคนนี่แหละไปตั้งให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ชื่อนั้นชื่อนี้โดยอวิชชาคือความไม่รู้จึงเป็นสัญญาโมหะ หรือสัญญาวิปลาสที่จำกันมาผิดผิดรู้ผิดผิดเชื่อผิดผิด เรื่อยมาจนกระทั่งโลภโกรธหลงก็เห็นว่ามีจริง โดยที่ธรรมชาติเดิมเดิมเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก่อน พุทธเจ้าเรียกว่าสัพเพธัมมานัตตา ทุกสิ่งไม่ได้เป็นอะไร แต่มาถูกปรุงแต่งให้เป็นนั่นเป็นนี่โดยความไม่รู้หรืออวิชชา ทีนี้ บางท่านก็สงสัยว่าเอออาจารย์กตทุโลเนี่ย รู้ทำอย่างนี้แล้วเข้าใจอย่างนี้แล้วทำไมอาจารย์จึงไม่ทิ้งครอบครัว ไม่ทิ้งมาตุคาม ไปบวชเสียล่ะ ท่านยังเป็นฆราวาสที่มุ่งสอนธรรม แบบชาวบ้าน ทั่วไปนะครับที่ไม่ได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ เป็นผู้ครองเรือนนะครับ คำตอบคำถามอันนี้ก็ถูกตอบว่า นะครับ เพราะท่านอาจารย์กโรเนี่ยเห็นว่าพระหรือ นั่นก็ไม่ได้มีจริงคนก็ไม่ได้มีจริงอ่ะ ท่านอาจารย์ทุโรท่านก็เลยถามว่าถามลูกศิษย์ว่าเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่มีพระสงฆ์มีไหม <laughs> เออลูกศิษย์ก็เลยงง <laughs> บางทีท่านก็พูด แบบ รัดสัตรัดตัดตรงก็บอกเมื่อพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีอ่ะ แล้วพระสงฆ์จะมีไหม คนก็งง ต้องนึกอยู่นานจึงจะตอบท่านว่าไม่มีครับ ท่านจึงเสริมว่าถ้าไม่มีคนจะมีพระได้อย่างไรพระก็มาจากคนและคนตั้งพระขึ้นมา นี่คือสิ่งที่ อาจารย์กตาทุโลท่านสอนนะครับ สอนให้รู้จักให้รู้เรื่องคน <laughs> คนมันตั้งเอาว่าเอานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ปฏิเสธท่านไม่ได้เห็นตรงกับท่านนะครับ มันเป็นสัจธรรมจริงอย่างที่ท่านกตโรท่านบอกว่ามนุษย์คู่แรก เมื่อแรกเกิดมายังไม่รู้อะไรเลยหิวขึ้นมาก็ไปหาผลไม้ มากินพออิ่มก็รู้ว่าสบายเพราะหายหิว ถึงเวลานอนก็ไปเข้าถ้ำนอนและรู้จักสืบพันธุ์ตามธรรมชาติ เหมือนกับสัตว์ทั้งหลายและมีวิวัฒนาการ เรื่อยมา จนถึงยุคที่มีฤาษีผู้แสวงหาความพ้นทุกข์และถึงยุคพระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระสมณะโคดมซึ่งเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ มาแต่เดิมจึงมีพระองค์แรกให้โลกรู้จักกันและพระทรงบัญญัติระเบียบวินัยพระธรรมวินัยขึ้น มาให้คณะสงฆ์พระสงฆ์สาวกของท่านปฏิบัติต่อกันมา โดยยังไม่มีตำรา ในสมัยนั้นนะครับไม่มีวิชาการไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ พูดด้วยปากเปล่า เครื่องแบบของสงฆ์ก็ได้มีขึ้นในนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าและ พระสงฆ์ในพุทธศาสนาจึงมี สัญลักษณ์สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าภิกษุรูปใดเป็นพระแต่เพียงเครื่องแบบ โดยภายในจิตยังไม่มีหมดรูปแบบ หรือติดเครื่องแบบอยู่ก็ถือว่าเป็นเพียงสมมุติสงฆ์ ยังไม่ใช่สงฆ์อริยะแปลว่าเจริญ หรือประเสริฐด้วยปัญญาบรรลุธรรมวิเศษ ในความจริงของสภาพ ธรรมตามที่เป็นจริง ไม่หลงสมมุติไม่ยึดติดในสมมุติทั้งรูปทั้งนามหรือไม่ ติดธรรม ทั้งปวงนั่นเองนะครับ นี่นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่ผมได้สะท้อนที่ได้พูดขึ้นมาทั้งหมดก็ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจว่า สิ่งที่อาจารย์กตทุโลท่าน ประพฤติปฏิบัติ ในการสอนนั้นก็ท่านก็ยังใช้หลักการของชาวพุทธเถรวาทนะครับ แล้วก็ใช้เซนไปผสมผสานนะครับ ผมจำได้ว่ามีตอนหนึ่ง มีคนถามท่านว่าถ้าเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่มีอะไรเหลือในจิตแล้วอาจารย์จะรู้หรือยอมรับไหมว่า เราเป็นผู้รู้ผู้ออกจากการยึดติด อาจารย์ตอบว่ารับไม่ได้ คนก็เลยงง <laughs> ต้องขอให้ ช่วยอธิบาย <laughs> ทั้งๆที่แท้จริงแล้วที่อาจารย์กาโทตอบว่ารับไม่ได้หรือ ไม่รับหรือรับไม่ได้ก็เพราะไม่มีผู้รู้หรือผู้ไม่รู้ต่างหาก ถ้าไปตั้งเอาว่ามีผู้รับหรือผู้รู้ก็เสร็จอีก ที่เราให้มันจน มีเราจนได้โดยอดีตสัญญานั่นเองว่ามีผู้รู้ โดยความจำได้หมายรู้ว่ามีผู้รู้ จึงปรุงแต่งให้เกิดเวทนาพอใจว่ามีผู้รู้จริง ยุ่งทั้งนั้นเลย แม้แต่รู้จนถึงอรูปคือแรกไร้รูปเหลือแต่จิตล้วนๆก็ไม่ใช่เรา ถ้ายิ่งปั้นจิตเล่นอยู่ก็ไม่ติดจิตอีกคิดว่าจิตเป็นของเรา รู้สึกว่า มีเราในจิตจนได้เห็นไหม มันมันละเอียดมากนะครับ อืม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ พูดถึงเรื่องอาจารย์กตทุโลนะครับในวันนี้ ก็ก่อนจะจบนะครับสำหรับเรื่องราวของอาจารย์กาตทุโลนะครับ ที่พูดมาอย่าง สั้นๆก็อยากจะ สรุปด้วยคำกรอนของท่าน สองบท บทที่หนึ่งชื่อว่า สมมุติไม่จริง มันเป็นมันนี่เนื้อหาสาระนะครับสมมุติไม่จริงครับที่อาจารย์กาตโลแกท่านเขียนไว้ว่า มันเป็นมันของมันเจ้าขันธ์ห้า มันเป็นมันของมันเจ้าขันธ์ห้า ใครกันตั้งเจ้ามาให้มีอยู่ ใครกันตั้งเจ้ามาให้มีอยู่ เพราะมีคนจึงบัญญัติตรัสรู้ เพื่อให้ดูเป็นหมู่หมู่เป็นกองกอง จะได้แยกได้แยะแกะทุกขัน หมดตัว มันด้วย หมดตัวมันตัวกูผู้เกี่ยวข้อง โลกเขาปั้นขึ้นมาเป็นห้ากอง คนสมมุติเข้าครอบครองเป็นตัวกู คนเลยติดสมมุติไม่หลุดออก ฉันเคยบอกอยู่บ่อยๆไม่ค่อยรู้ ว่าสมมุติมันไม่จริงยิ่งเฝ้าดู ที่รู้ว่าที่ว่ารู้หรือไม่รู้ ก็ตู่เอาเออตู่เอาเอง ตั้งเอาเองนะครับตู่เอาเองตั้งเอาเองนะครับ ที่ว่ารู้ไม่รู้ ที่ว่ารู้หรือไม่รู้ตู่เอาเองนะครับนี่คือคำกรอนของ อาจารย์กาตาทุโลนะครับ ต่อไป ชื่อคำกรอนที่ว่าติดว่าง อาจารย์กาตาทุโลเขียนเรื่องคำกรอนติดว่างไว้ว่าดังนี้นะครับ คนเข้าใจความว่างอย่างผิดๆเลยไปติดความว่างอย่างเหลือหลาย ว่างอย่างสุญญากาศขาดใจตาย ว่างอย่างนี้ใช้ไม่ได้นึกเอาเอง ไปเหมาเอาว่าว่างกระทั่งหมดเหมือนน้ำท่วมเขาโขดโจดกันเขลง ไม่เหลืออะไรขัดฝางดูวังเวง นึกเอาเองโดยสัญญาว่ามันจริง ว่างพุทธะนั้นสละทิ้งขันธ์ห้า เพราะรู้ว่าเป็นธาตุสะอาดยิ่ง มันเป็นธรรมเกิดดับ กลับไม่จริง ทุกทุกสิ่งถ้าหมด เราเขาว่างเองเออ ก่อนแรกเรื่องสมมุตินะครับ ผมก็ขออธิบายนิดนึงเรื่องสมมุติที่อาจารย์กัตถรงค์เขียนว่าสมมุติไม่จริงนะครับ ท่านบอกว่ามันเป็นมันของมันเจ้าขันธ์ห้า ใครตั้งใครตั้งเจ้าให้มา ใครตั้งเจ้ามาให้มีอยู่เพราะมีคนจึงบัญญัติตรัสรู้ เพื่อให้ดูเป็นหมู่หมู่และเป็นกองกองในคนตั้งทั้งนั้นขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ตั้งเอาอะแท้จริงแล้วขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ไม่มี มันเป็นแต่ชื่อเรียกขันธ์ห้า หรือรูปนามหรือเบญจขันธ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันเป็นภาษาเป็นคำพูดมันไม่ได้มีอยู่หรือไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่นะครับ ท่านเลยบอกว่าจะได้แยกแยะตั้งกันมาแยกเป็นเป็นขันธ์เป็นกองอ่ะขันธ์แปลว่ากองอ่ะ หมดตัวมัน ตัวกูผู้เกี่ยวข้องโลกเขาปั้นขึ้นมาเป็นห้ากอง <laughs> เขาสมมติขึ้นมาว่าขันธ์ห้า แท้จริงแล้วขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ไม่เป็นทั้งมีอยู่หรือไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่นะครับ คนเลยติดสมมุติไม่หลุดออกฉันเคยบอกอยู่บ่อยๆไม่ค่อยรู้ว่าสมมุตินั้นไม่จริง ยิ่งเฝ้าดูที่ว่ารู้หรือไม่รู้ก็ตัวเอา <laughs> พูดเอาเองทั้งนั้นตัวเอาเนี่ย นะครับ อืม กรอนต่อไปที่เรื่องติดว่างคนเขาเข้าใจความว่างอย่างผิดๆนะครับ เลยไปติดความว่างอย่างเหลือหลายว่างอย่างสุญญากาศขาดใจตายว่างอย่างนี้ใช้ไม่ได้นึกเอาเองคิดเอาเอง ว่าแบบสุญญากาศนะครับ <laughs> ว่างมันพูดไม่ได้ไม่รู้อธิบายไม่ได้แบบไหนนะครับ ไม่มีภาษา เออเอากรอนต่อไปท่านบอกว่าไปเหมาเอาว่าว่าง กระทั่งหมด เหมือนน้ำท่วมเขา โคดโจดกันเขงเออโกรธกันเขงกันเขงนะครับ ไม่เหลืออะไรขัดฝางดูวังเวงนึกเอาเองโดยสัญญาว่ามันจริง อืม อืม คิดเอาเองจำมาว่ามันจริงนะครับ ว่างพุทธะนั้นสละทิ้งขันธ์ห้า พุทธะนี่ต้องทิ้งขันธ์ห้านะครับ เพราะรู้ว่าเป็นธาตุสะอาดยิ่ง มันเป็นธรรมเกิดดับกลับไม่จริงที่ว่าเป็นธรรมเกิดดับกลับไม่จริงนะครับ ทุกๆสิ่งถ้าหมดเรา เขาว่างเองนะครับอืม อืม เอา อีกกรอนหนึ่ง อีกกรอนหนึ่งนะครับ สามกรอนนะอีกกรอนหนึ่ง ชื่อว่าอย่าให้เหลือถ้ามีดูดมีผลัก ก็หนักเหลือ ยังมีเชื้ออะไรทำให้หลง ถึงยังต้านยังตามทำให้งง ต้องหมดหลงตามต้านกันทุกคน ต้องตรวจแล้วตรวจอีกอย่าหลีกหนี ดูให้ดีถ้ามีเชื้อเหลือให้ขน ถ้ามีเชื้อหรือยังเหลือเชื้อของคน จะติ จะติดวนเกิดตายไปตามกรรม ไม่ขอเกิดก่อ ขอก่อพอชาตินี้ พอขอสิ้นสุดกันทีหนีสิ่งต่ำ เพราะทนทุกข์โถมทับรับแต่กรรมขาดสะบั้นโดดข้ามเข้านิพพานเออนี่ก็เป็นคำกรอนเถรวาทนะครับ เออผมก็คงไม่ต้องอธิบาย เพราะว่ามันเขียนขึ้นมาเพื่อ คุยกันตามแบบเถรวาทนะครับ ส่วนชาวพุทธเซนก็ไม่ได้สนใจพวกกรอนพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่อง เรามาคุยมาสนทนากันนะครับอืม เอาละครับ วันนี้ก็ผมก็เลยพูดมานะครับ กว่า ชั่วโมงครึ่งแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเกือบจะชั่วโมงหนึ่ง ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ อืม เช่นเดิมนะครับผู้ที่สนใจต้องการที่จะ ให้ผมได้ แนะนำอะไรแก่ท่านหรือท่านจะแนะนำอะไรแก่ผมก็ได้นะครับ เราแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ขอให้โทรศัพท์มาคุยกับผมหรือสอบถามปัญหาข้อสงสัยได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและอีกเบอร์หนึ่ง เบอร์บ้านนะครับโทรศัพท์บ้าน ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับ และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก ครับนี่แหละครับ นี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะ บอกกล่าวกับท่านในวันนี้นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ